สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับจะมาพูดกันถึงนิยามของค่า e ตัวหนึ่งนะครับ ที่มีนิยามว่า limit n เข้าใกล้ infinity นะครับของหนึ่งบวกหนึ่งส่วน n ทั้งหมดนี้ยกกำลัง n นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ e นะครับ ก็เราจะมาดูกันนะครับว่าทำไมถึงเจ้านิยามตัวเนี้ย ถึงของลิมิตตัวเนี้ย มันมีค่าเท่ากับ e ได้นะครับ เราต้องจัดรูปยังไง เราต้องทำยังไงถึงจะได้ลิมิตก้อนฝั่งขวานี้มานะครับ แบบวิธีง่ายๆเลยนะครับ ในคลิปนี้ขอเพียงแค่คุณบวกกับคูณแล้วก็จัดรูปนิดหน่อยเป็นนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าใจนิยามตัวนี้นะครับของค่า e ได้อย่างสบายบรื๋อนะครับแล้วนะครับผม เพราะว่ามันไม่มีอะไรมากจริงๆนะครับ เพราะว่าผมว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับ หลายคนก็อาจจะ get concept ของค่า e แล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะเออไม่รู้ที่มาที่ไปนะครับของไอ้เจ้าลิมิตฝั่งขวานี้นะครับ อ่า นะครับ ว่าทำไมถึงมันมันต้องเป็นลิมิตก้อนนี้ด้วยนะครับ อ่า นะครับ อาจจะแต่ get concept นะครับ แต่ว่าไม่รู้ที่มาที่ไปของลิมิตก้อนนี้เฉยๆนะครับ อ่า ก็เหมือนกับผมนะครับตอนแรกนะครับ ที่ไม่ทราบเหมือนกันว่าไอ้ค่า e เนี่ยมันทำไมมันมีค่าเท่ากับลิมิตก้อนนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็พอรู้แล้วก็จะมา เอ่อ อธิบายให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ ก็นะครับ ก็ผมจะอธิบายคอนเซปต์ค่า e นะครับ เหมือน เอ่อ ที่หลายคนอธิบายนะครับ ก็คือถ้าเกิดผมมีเงินอยู่หนึ่งบาทนะครับ นำไปฝากธนาคารนะครับ และธนาคารแห่งนี้นะครับ ใจดีมากๆเลยนะครับ ให้ดอกเบี้ยผมมาเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับ ก็แปลว่าสมมุติว่าจ่ายดอกเบี้ยทุกสิ้นปีนะครับ ผมก็จะได้ สมมติว่าฝากไปหนึ่งงวดด้วยนะครับ ผมก็จะได้เงินนะครับ เป็นเงินต้นนะครับ รวมกับดอกเบี้ยนะครับ งวดที่ผมจะได้ตอนสิ้นปี ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ฝาก หนึ่งบาท ก็เป็นหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นรวมแล้วท้ายปีเนี่ยทั้งสิ้นเนี่ย ผมจะได้เงินทั้งสิ้น สองบาทนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือกรณีที่ผมฝากเงินไป หนึ่งบาทนะครับ หนึ่งงวด ทีนี้แล้วสมมติว่าผมอยากจะลอง เอ่อ โปร เอ้ย ไม่ใช่ พูดผิดนะ ผมอยากจะลอง เอ่อ ไถเงินธนาคารมานะครับ ผมก็จะเปลี่ยนบอกธนาคาร ผมขอ เอ่อ ฝากเงินเป็น หนึ่งบาทเหมือนเดิมนะครับ แต่ผมขอเปลี่ยนเป็น สองงวด งวดละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีนะครับ ก็ผมก็จะมีเงินนะครับ สุทธิตอนท้ายปีเนี่ยก็อาจจะคำนวณได้ว่า ก็อาจจะมาจาก อ่า หนึ่งนะครับ เงินต้นของเรา หนึ่งบาท บวกกับผมได้ดอกเบี้ยงวดแรกมานะครับ คือดอกเบี้ยสองงวดใช่ไหม อ่า งวดแรกอาจจะจินตนาการว่าได้สักกลางปีนะครับ ก็ได้มาเป็นจำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ฝากไปก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ ก็รู้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ ของ หนึ่งบาทนะครับ อ่า นะครับ ต่อมางวดที่สองนะครับ ก็คือผมอาจจะ ก็คือมันเป็นอันนี้ผมก็จะต้องนำเงินต้นไปทบ กับไอ้ดอกเบี้ยงวดแรกนะครับ อ่า ก็นำไปทบกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงินที่อยู่ในบัญชีผมแล้วใช่ไหมครับ ที่ผมฝากธนาคารไว้แล้วนะครับ ก็คือ เงิน ต้นรวมกับดอกงวดแรก เพราะฉะนั้นเราก็จะคำนวณดอกที่ เออเราก็ได้เงินมาสุทธิทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บเราก็จะมาคูณด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมันนะครับด้วยเศษหนึ่งส่วนสองนั่นแหละ เพื่อที่จะได้งวดที่สองมานะครับ เพราะมันเป็นแบบ เออทบต้นทบดอกเนาะนะครับ ก็แสดงว่า จะรูปนิดหน่อยนะครับ ผมก็จะมีเงินทั้งหมด อ่า ก็ยังเป็น เท่านี้อยู่นะครับ ทีนี้เราก็มาอาจจะเริ่ม ก็จะ เอ้ย ผมก็จะมา grouping กันนิดนึงนะครับ ใส่วงเล็บข้างหน้านะครับ แล้วก็ดึงหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองมานะครับ ข้างหลังเนี่ยพอดึงตัวนี้ออกมาก็เหลือหนึ่งใช่ไหมครับ เหลือ แล้วก็ดึงข้างหลังมาก็เหลือหนึ่งส่วนสองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็จะมีเงินสุทธิตอนปลายปีเท่ากับหนึ่งบวกเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังสองนะครับ นี่คือผมจะสมมุติว่าให้กรณี n เท่ากับสองนะครับ ก็คือกรณีที่ผมแบ่งซอยงวดเป็นสองงวดนะครับ ทีนี้นะครับ สมมติว่าเราอาจจะยังมองไม่ออกนะครับ เราก็จะจะคำนวณเป็น เพิ่มเป็นสี่งวด หรือว่างวดเพิ่มเพิ่มเยอะๆไปขึ้นนะครับ เอ้ยเยอะๆขึ้นไปนะครับ ก็ในกรณีนี้ผมอาจจะเพิ่มเป็นสี่งวดนะครับ งวดละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ยังมีเงินต้นที่ฝากไปหนึ่งบาทเหมือนเดิมนะครับ ก็เราก็จะคำนวณ สี่งวด งวดละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้โดยการนะครับ เงินต้น หนึ่งบาทบวกด้วยนะครับ งวดแรก งวดแรกก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งบาทใช่ไหมครับ อ่า ทีนี้งวดที่สอง เราก็ต้องเอา เงินต้นไปทบกับงวดแรกก่อนใช่ไหมครับ ถึงจะคำนวณงวดที่สองได้ แล้วก็บอกไว้ว่าเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ของ อ่า ของเงินที่เราทบไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงวดที่สองนะครับ ทีนี้งวดที่สามก็เหมือนกับเดิมนะครับ เราก็ ทำเงินงวดแรก เอ้ย เงินต้นบวกด้วยนะครับ เงินงวดแรกนะครับ แล้วก็บวกด้วยนะครับ งวดที่สองนะครับ อ่า แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมันนะครับ ก็คือเราเอา เงินต้นทบงวดแรก ทบงวดสอง แล้วก็คูณด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเรื่อง ก็คือคูณด้วยหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนสี่นั่นแหละนะครับ อันนี้ก็คืองวดที่สามนะครับผม ต่อไปมาคำนวณงวดที่สี่นะครับ งวดมหาโหดของเรานะครับ ยาวมากนะครับ มันโหดเพราะมันยาวนะครับ โอเค ทีนี้เราก็มา งวดที่สี่เราก็จะได้มาโดยการเงินต้น รวมงวดแรก รวม งวดที่สอง ทบไปนะงวดที่สอง อ่า แล้วก็ ทบงวดที่สามไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าต้องเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมันนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ เราก็จะได้มาแล้วนะครับ เฮ้ย เราก็จะได้มาซึ่งเงินที่เราจะได้สุทธินะครับ ตอนสิ้นปีนะครับ ในกรณีที่ฝากไป สี่งวด งวดละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็มา เอ่อ ผมจะขอแทนให้ข้างบน เป็นคุณ u sub หนึ่งนะครับผม โอเค มันแทนให้คุณข้างล่างเนี่ยนะครับ เป็น u sub สองนะครับ ที่ผมแทน u เพราะว่าไม่ใช่อะไรนะครับ มันเยอะนะครับ ผมขี้เกียจคำนวณแบบ ทุกอันทั้งหมดแบบพรืดเดียวนะครับ มันเยอะมากๆจริงๆนะทำให้สับสนได้นะ เพราะฉะนั้นเราคำนวณแยกแล้วค่อยเอามาบวกกันทีหลังดีกว่านะครับ u sub หนึ่ง u sub สองเนี่ยนะครับ ไม่สบายนะครับ ก็มาคำนวณ u sub สองกันก่อนดีกว่าครับ เอ้ย u sub u sub หนึ่งกันก่อนดีกว่านะครับ ก็ลอกลงมาเลยนะครับ u sub หนึ่งจะมีค่าเท่ากับหนึ่งบวก งวดแรกนะครับ อันนี้ก็คือ u sub หนึ่งก็คือเงินต้นถึงงวดที่สามนะครับ โอเค ถึงดอกเบี้ยงวดที่สามนะครับ ก็ลอกมานะครับ โอเคครับ ทีนี้ผมก็ขออนุญาตนะครับ คำนวณ ข้างในนี้ก่อนนะครับ โดยการนะครับผมจะกรุ๊ปนะครับ กรุ๊ปตัวนี้ แล้วก็ดึงหนึ่งบวกสี่หนึ่งส่วนสี่ออกมานะครับ ก็ตอนนี้ก็ดึงออกมาก็จะเหลือหนึ่งนะครับ อันนี้ดึงออกมาก็จะเหลือหนึ่งส่วนสี่นะครับ แต่ผมก็อย่าลืมว่าคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ข้างหลังด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วก้อนหลังนี้ก็จะได้เป็นเท่ากับ ขอคำนวณก้อนสุดท้ายก้อนงวดที่สามก่อนนะครับผม โอเค โอเคนะครับ โอเคครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มา เอ่อ จัดรูปใหม่นิดนึงนะครับ ผมขอใส่วงเล็บเลยนะครับ ไอ้ก้อนเนี้ย เนี่ยใส่อย่างนี้นะ ก็ขออภัยสำหรับถ้าเกิดสมมติว่าเสียงเอ่อก่อสร้างมันเข้าด้วยนะครับ ข้างบ้านเขาทำอะไรไม่รู้นะผม สร้างคงจะสร้างบ้านใหม่นะผมอภิมหาบ้าน โอเคครับผม แล้วก็จัดรูปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาค่อยไปลง u สับสองเรานะครับทีนี้มา u ดู u สับสองนะครับ ก็ copy มาก่อนนะครับไอ้สีเขียวของเรานะผม ลืมเลยนะ ลืมใส่วงเล็บนะผมก็ขออภัยด้วยนะ บวกข้อที่สองเข้าไป เสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็บวกเอ่องวดที่สามเข้าไป โอเคครับ ก็จะเยอะนิดนึงนะครับ ทีนี้เราก็มาดูก้อนข้างหลังกันก่อนนะครับ มาจัดรูปก้อนข้างหลังกันก่อนนะผม ก็เดิมครับ grouping ตัวนี้นะครับ แล้วก็ดึงหนึ่งสี่หนึ่งสี่มานะผม ก็มาดึงแล้วตัวนี้ก็เหลือหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเหลือหนึ่งส่วนสี่นะครับ ตัวนี้มาหนึ่งตัวนี้มาหนึ่งส่วนสี่บวกกันก็เป็นหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสี่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่ามีคูณหนึ่งส่วนสี่ข้างหลังด้วยนะครับ ก็จะกลายเป็นหนึ่ง บวกหนึ่งส่วนสี่ ทั้งหมดกำลังสองนะครับ คูณหนึ่งส่วนสี่นะครับผม โอเคครับ ทีนี้อันนี้ก็คือเป็นก้อนหลังทั้งหมดนี้นะครับ ทีนี้เราก็มารวม u สับสองมัน ให้มันน่ารักน่ารักขึ้นอีกนิดนึงนะครับผม ทีนี้ก้อนหลังเราจัดแล้วเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ grouping ตัวนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็เหมือนเดิมครับ แล้วก็ grouping ตัวนี้ครับ แล้วก็ดึงออกมา ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้พอเราดึงออกมาก็จะได้หนึ่งใช่ไหมครับ ตัวนี้หนึ่งมาก็จะได้หนึ่งส่วนสี่นะครับ ไม่ลืมว่าหนึ่งส่วนสี่อยู่ติดท้ายด้วยนะครับ จะกลายเป็นหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสี่ทั้งหมดกำลังสาม สี่นะครับ นี่คือ u sub สองนะครับ อ่า ทีนี้ u sub หนึ่งบวก u sub สองนะครับ เอามารวมกันนะครับ ก็จะได้เป็นคำตอบผลลัพธ์สุดท้ายแล้วนะครับ โดยที่ u sub หนึ่งคือ ทำไมผมไม่จัดรูปก่อนวะเนี่ย เติม เดี๋ยวขอจัดรูป u sub หนึ่งสักนิดนึงดีกว่านะครับ นี่คือ u sub สองสวยงามแล้วนะครับ u sub หนึ่งก็ เอ่อ ดึงหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสี่ออกมานะครับ ข้างในก็จะเหลือ หนึ่งบวกหนึ่งส่วนสี่ แล้วก็ บวกด้วยหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสี่คูณหนึ่งส่วนสี่นะครับ เหมือนเดิมครับ grouping ครับผม แล้วก็ดึงออกมาครับ ตัวนี้ดึงมาเหลือหนึ่ง ตัวนี้ดึงมาเหลือหนึ่งส่วนสี่นะครับผม ก็จะได้เป็น โอเคครับผม ทีนี้ครับ ลงมาได้แล้วนะครับผม นี่คือ u sub หนึ่งที่เราเพิ่งคิดมาสดๆร้อนๆเลยครับ อะไรครับเนี่ย นะครับผมแล้วก็บวกกับเอ่อ u sub สองนะครับนี่ตัวนี้ ดึงหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสี่กำลังสามนะครับ ก็จะเหลือหนึ่ง บวกกับหนึ่งส่วนสี่ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งบวก หนึ่งส่วนสี่ยกกำลังสี่นะครับ สังเกตได้ว่าอันนี้คือกรณี n เท่ากับสี่นะครับผม เขาก็เลยคิดกันว่านะครับเฮ้ยกรณีสมมติว่าผมให้ n เนี่ย ผมให้จำนวนงวดเนี่ยที่ผมฝากเนี่ย ซอยไปทีๆเลยครับเป็นอนันต์อย่างเงี้ยสมมติว่า n เข้าใกล้อนันต์ แต่จำนวนเอ่อเอ่อ จำนวนเปอร์เซ็นต์ของดอกเบี้ยที่ผมจะได้นะ มันก็จะน้อยลงเข้าใกล้ศูนย์ใช่ไหมครับแต่ว่างวดที่ผมจะได้เนี่ย ก็จะเป็นอนันต์ใช่ไหมครับก็จะเข้าใกล้อนันต์ครับก็แสดงว่าแต่ตัวเนี้ยเขาก็เลยนิยามให้ค่า e เนี่ยหรือว่าค่าที่ จะขูดรีดไถจากธนาคารได้สูงสุดเนี่ย ก็คือเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าเนี่ยสมมติว่ากรณีเราแทน n เป็นสี่ใช่ไหมครับก็มันหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสี่ยกกำลังสี่ก็คือเป็นจำนวน สี่งวดงวดละยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าผมให้งวดอ่ะมันเข้าใกล้ infinity ล่ะ แสดงว่า ค่าที่ผมจะสามารถขูดรีดจากธนาคารได้นะครับก็จะเป็นค่า e เนาะนะครับก็คือหนึ่งบวกหนึ่งส่วน n ยกกำลัง n นะครับเพราะเนี่ยสมมติว่า n เป็นสี่ก็จะเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสี่ยกกำลังสี่นะครับแต่ถ้าหนึ่งถ้า n เป็น n ถ้า n เข้าใกล้ infinity เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็ให้ n เข้าใกล้ infinity ไปนะครับ ก็จะเป็นจำนวนงวดเข้าใกล้ infinity นะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้ก็จะน้อยตามเช่นกันนะครับแต่ว่าก็จะเป็นจำนวนที่เราสามารถได้เงินจากธนาคารได้มากที่สุดนะครับ กรณีที่เราหัวหมอจัดๆนะครับผม ก็จะเป็นจบพิธีแล้วนะครับผมสำหรับ ค่าค่า e นะครับก็คือ ขอสรุปสั้นๆนะครับก็คือ เราก็ใช้แนวคิดเดิมๆเหมือนกับของค่า e นั่นแหละครับแล้วเราก็แสดงนะครับ หนึ่งงวดบ้างสองงวดบ้างครับสองงวดบ้างแล้วก็จัดรูปนะครับ เราก็จะจัดรูปเป็นเอ่อ ถ้าเป็นสองงวดก็จะเป็นหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองยกกำลังสองใช่ไหมครับถ้าแล้วถ้าเกิดสมมติว่ากรณี n เป็นสี่งวดล่ะครับแล้วก็จัดแล้วก็ช่วยคำนวณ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 เงินที่จะได้นะครับจากกรณี n เป็นสี่งวดมาแบ่งเป็น u sub หนึ่ง u sub สองนะครับแล้วแยกคำนวณแล้วก็ รวมกันนะครับผมแล้วเสร็จปุ๊บก็จะได้ว่าไอ้กรณีที่ n เป็นสี่เนี่ย มันก็จะมีค่าของจำนวนเงินทั้งหมดที่เราจะได้ตอนสิ้นปีได้ครบทั้งสี่งวดแล้วเนี่ยเป็นหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสี่ยกกำลังสี่แสดงว่าถ้ามันเป็น n งวดล่ะมันควรจะได้เงินหนึ่งบวกหนึ่งส่วน n ยกกำลัง n ใช่ไหมครับ อ่านั่นคือสิ่งที่ นักคณิตศาสตร์ ได้คิดค้นขึ้นมานะครับ ก็ได้มาจากการจัดรูปนะครับ สรุปแล้วค่า e นั้นได้มาจากการจัดรูปนั่นเองนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ